ละครสั้น เอฟ ซี เรื่อง ผีกระสือ ลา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  เออว่าแต่วันนี้ทำไมมืดจัง มืด แถมไฟก็ยังไม่สว่างอีก น่ากลัวจัง ขอปิดผ้าม่านหน่อย คืนนี้มีผีมาไหมเนี่ยเฮ้ย ปิดสิ นอนดีกว่า และแล้วก็มีวิญญาณคนหนึ่ง มาสิงเธอในร่าง ทำให้เธอนั้นกลายเป็นกระสือ เฮ้ย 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 นอนไม่ไหวเลย นอน เอ้ย วันนี้ไม่หลับเลย วันนี้ทำไมฉันไม่หลับ เตียงก็ไม่นุ่ม อยากให้มันนุ่ม เช้าอีกวันหนึ่ง เธอจึงเลยตื่นไปอาบน้ำ อาบน้ำ อาบน้ำ อาบน้ำดีกว่า นี่ วันนี้ต้องไปทำ ต้องเอากระเป๋า นี่ไงกระเป๋า รีบไปทำงานตั้งแต่เช้า ขับปั่นจักรยานดีกว่า เอ๊ะ ขับรถดีกว่า อืม โอ้ ลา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  ดังนั้นเธอไม่รู้ว่า ตอนนี้เธอกลายเป็นกระสือ เฮ้ย เออ เธอ ฉันดูเหมือนว่าฉันเธอลอยอยู่นะ ฮะ ฉันลอยตัวเหรอ อืม อะไรกัน ฉันก็ยืนปกตินี่ พวกเองคิดไปมากกันหรือเปล่า จริงๆนะ ฮะ ทำไมฉันไม่เห็นตัวลอยเลย เดี๋ยวว่า อย่าบอกนะว่าพวกแกฝันไปน่ะ ทำงานเถอะ ใช้ปากกาเขียน ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด งานเสร็จเรียบร้อย หนึ่งข้อ ต่อไปต้องไปสื่อสารกับพนักงานตรงนู้นอีกให้กับลูกค้า ห้าหกเอ้ยหกโมงแล้ว กลับบ้านดีกว่า อืม แล้วทำไมท้องฟ้ามันไม่เปลี่ยน ฮะ ฝนตก เฮ้ย ทีนี้เราจะไปยังไง เดี๋ยวนะ ฉันไม่ได้เอาร่ม ทำยังไงอะโอ๊ย อย่างนั้นฉันต้องวิ่งไวเหมือนเดอะแฟลชเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย รีบขับรถเลย อ่ะ ฮะ ฝนตกนี่นา แล้วคือหน้าต่างผ้าม่านยังก็ไม่เปิด เฮ้ย เฮ้ย เสื้อเปียกหมดเลยเนี่ย ต้องไปอาบน้ำซะหน่อย เดี๋ยวนะ ต้องทำการบ้าน ให้เสร็จก่อน ชึบชึบชึบ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮ้ย อาบน้ำ ฮะ เฮ้ย ดูเหมือนว่า ตอนนี้ฉันกลายเป็นอะไรก็ เฮ้ย เฮ้ย เลอะแล้ว เธอก็กลายเป็นกระสือ เจ้ามนุษย์นี่มันช่างอ่อนจริง ไปหาไก่ตัวน้อยๆกินดีกว่า น่าจะอร่อย ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วย ช่วยด้วย ฝนตก ช่วยฉันด้วย ฉันติดอยู่ที่นี่ เจอนั่นไงไก่ กินไก่หมดแล้ว ไก่พวกนี้มันอร่อยจริงๆ ไปหาอะไรกินดีกว่า แวกนั่นมันกระสือนี่หว่าแวกแวก หยุดร้องไปซะ วันไหนมันร้องเขาจะกินให้หมด นี่ไงกินเลย บายและอิ่มและ